วิธีการตรวจสอบเงินประกันรายได้ข้าว และเงินช่วยเหลือชาวนา รวมถึงเงินประกันรายได้เกษตรกร ผ่านเว็บไซต์ของธกส วิธีการไม่ยากเลยครับ ผ่านมือถือของเราเอง เราไปชมพร้อมกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเว็บไซต์ที่ทำการตรวจสอบนะครับว่าเงินประกันรายได้ข้าวหรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนาเข้าแล้วหรือยังโดยการกรอกเลขประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็กดค้นหานะครับผมโอเคก่อนจะไปตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะครับอ่าปิดก่อน อ่า อันนี้ก็คือเว็บไซต์ Google อันดับแรกเนาะโอเคแนะนำแอปที่จะทำการตรวจสอบนะครับเป็นแอป Chrome ท่านผู้ชมจะเสถียรที่สุดนะครับแอป Chrome แอปนี้นะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยเชื่อม Wi-Fi หรือว่าเสีย สี่จี ห้าจี ก็ได้นะครับผม กดที่แอป Chrome ตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลย อ่าหลังจากกดเข้าไปแล้วนะครับก็เข้าที่ Google ค้นหาหรือพิมพ์ที่อยู่เว็บนะครับกดจิ้มตรงนี้เลยครับ แล้วก็พิมพ์ ที่อยู่เว็บไซต์ธกสที่ทำการตรวจสอบนะครับเงินเข้าหรือไม่นะครับผมโอเคกดตัวนี้เลยก็คือภาษาอังกฤษก่อนนะครับเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์ช่องข่าว inbaac com โอเคเราไปพิมพ์พร้อมกันเลยครับ C นะครับตัว C ตัวนี้นะครับ C H นะครับ H คือตัวนี้ O นะฮะ N G K H O แล้วก็ dot นะครับ dot ก็คือจุดนั่นเองจุดอันนี้นะฮะ in b a a c นะฮะ I N B A สองตัวนะฮะ A A แล้วก็ C แล้วก็ dot นะครับก็คือจุดอีกทีหนึ่งจุด com นะครับ C O M นี่ แล้วก็กด go นะครับหรือว่ากดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับกดไปเลยครับ นี่แล้วก็จะให้เรากรอกเลขประชาชนสิบสามหลักของเกษตรกรที่เราต้องการตรวจสอบข้อมูลนะครับจะเป็นญาติของเราหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเราก็ได้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกรอกเลขประชาชนสิบสามหลักเลยนะครับ หลังจากกรอกเลขประชาชนสิบสามหลักแล้วนะครับก็กดที่ค้นหาได้เลยครับผม อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าย่อลงมานะครับจะได้ชัดเจนขึ้นเนาะ ปึ๊บนะฮะ โอเคขยายขึ้นมาขยับขึ้นมานิดนึง โอเคท่านผู้ชมก็จะเจอสถานะนะครับของการโอนเงินนะครับตอนนี้ผมทำคลิปนะครับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกห้า จะเป็นเงินประกันรายได้ข้าวแล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับที่จะโอนให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ในงวดแรกนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า นะครับผมซึ่งตอนนี้เงินก็เข้าแล้วนะครับผมก่อนนี้เป็นของคุณแม่ผมเองที่เป็นชาวนานะครับอยู่จังหวัดลำพูนท่านผู้ชมเงินเข้าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมานะครับจะมีชื่อโครงการด้านหน้าท่านผู้ชมนี่นะฮะก็คือชื่อโครงการ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต หกห้าทับหกหก หรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนานะครับ เลขที่บัญชีที่โอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ลงท้ายด้วยเลขนี้ วันที่โอน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า สาขาที่โอนนะครับ สาขาแม่ทาที่ที่เป็นบัญชีธกสของอ่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ แล้วก็สถานะโอนสำเร็จแบบนี้นะครับผม ส่วนถ้าหากว่าสถานะที่กำลังรอดำเนินการก็จะอยู่ว่ารอดำเนินการ ถ้าเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมก็จะมีรายละเอียดของอาการได้รับเงินแต่ละงวดแต่ละวันที่ได้รับออกมานะครับผม แล้วก็จะมีชื่อโครงการด้านหน้านะครับผม ลองเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับจะมีบางโครงการอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ ก็คือเช่น โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกห้าทับหกหก อยู่ระหว่างการดำเนินการ ทั้งนี้บางทีนะครับ ถ้าหากขึ้นแบบนี้บางทีเงินก็อาจจะเข้าแล้วที่บัญชีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ แต่ว่าที่ที่สำคัญนะครับ ผมก็ลองเอาไปตรวจสอบที่อ่า เอ ที เอ็ม หรือว่าบัญชีธนาคารก่อนก็ได้นะครับผม โอเค เรียบร้อยท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผมสำหรับวิธีการตรวจสอบการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือชาวนา เงินประกันรายได้ข้าว แล้วก็เงินประกันรายได้เกษตรกรด้านอื่นๆด้วยนะครับ ผมสามารถตรวจสอบได้ผ่านเว็บไซต์ของธกสนะครับผมวิธีการไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าต้องมีอินเทอร์เน็ตที่มือถือนะครับผมแล้วก็มีอ่า เลขประชาชน สิบสาม หลักของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ต้องการตรวจสอบ บางทีนะครับสถานะขึ้นว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการ แต่ว่าเงินเข้าบัญชีแล้วก็มีเช่นเดียวกันอย่างเช่น วันนั้นที่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมานะครับ เงินเข้าบัญชีแล้ว แต่ว่าสถานะตรงนี้ยังขึ้นว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ อันนี้ก็แนะนำถ้า real time จริงๆนะครับ ปัจจุบันจริงๆ อัปเดตจริงๆ ก็ต้องเป็นเงินในบัญชีที่เข้าแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเงินการตรวจสอบด้วยบัตร เอ ที เอ็ม ที่เอาไปเสียบดูตู้นะครับ หรือว่าเอาอ่าสมุดบัญชีธนาคารไปปรับที่ตู้ปรับสมุดอัตโนมัติของ เอ ที เอ็ม ธนาคารธกสนะครับ หรือว่าจะเอาไปให้เจ้าหน้าที่ปรับให้ที่เคาน์เตอร์ก็ได้ถ้าเป็นเวลาราชการนะครับผมอ่าโอเค ก็จะประมาณนี้ถ้าหากใครที่ได้รับเงินแล้วอย่างไรหรือไม่อย่างไรก็แจ้งจังหวัดแจ้งเงินที่ได้รับด้วยวันที่ได้รับด้วยนะครับผมว่าเงินเข้าแล้วหรือไม่อย่างไรเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านอื่นๆกันด้วยนะครับผมว่าเงินเข้าไม่เข้าอย่างไรนะครับผมโอเคฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์ครับผมก็จะนำข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์รวมถึงวิธีการที่พอจะแนะนำกันได้บางท่านบางคนก็อาจจะยังไม่ทราบวิธีการบางทีก็อาจจะเป็นวิธีการง่ายๆแต่บางท่านก็ยังไม่ทราบก็อาจจะเป็นการแนะนำกันเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็อาจจะไปทดลองกันนะครับผมที่สำคัญข้อมูลต่างๆของเรานั้นแนะนำให้เป็นข้อมูล ส่วนบุคคลนะครับ อย่าเผยแพร่ที่ไหน อย่าคอมเมนต์ อย่าโพสต์ อย่าสอบถามไปที่คอมเมนต์แต่ละ Facebook เนาะหรือว่าคอมเมนต์ในช่องทางโซเชียลอื่นๆด้วยเพราะว่าเพื่อป้องกันข้อมูลสูญหาย แล้วก็การโจรกรรมทางข้อมูลทางธุรกรรมการเงินได้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ เก็บข้อมูลของท่านไว้ให้ดี เลขประชาชนข้อมูลส่วนตัววันเดือนปีเกิด บางทีชื่อนามสกุลนะครับ ก็อาจจะอาจจะปิดๆไปบ้างก็ดี แต่ถ้าชื่อนามสกุลพอบางทีก็อาจจะมีแค่ชื่อสกุลก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้ามีวันเดือนปีเกิด เลขประชาชน เลขบัญชีธนาคารนะครับ หรือว่าข้อมูลอื่นๆที่สำคัญอันนี้ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม โอเคครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับ